สวัสดีครับ ชาวสโตอิกท่านนะครับ เข้าใจสโตอิกช่วยลดอารมณ์ด้านลบได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่เป็นข้อมูลที่ได้รับการพิสูจน์นะครับ โดยนักวิชาการที่เขาทำงานแล้วก็เผยแผ่นะเผยแพร่แนวทางความคิดหรือ mindset แบบสโตอิกเนี่ยในวงกว้างครับ ได้เขาได้จัดงานนะฮะ จัดงาน Stoic Week ครับ ก็มีคนมาร่วมจำนวนมากนะครับ แล้วก็เขาได้ได้ไปสร้างทำแบบตรวจสอบแล้วก็สอบถามครับว่าเอ๊ะพอพอได้ฝึกหรือว่าได้ได้มาเข้าคอร์สสโตอิกแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างชีวิตเป็นยังไงบ้างครับ ปรากฏว่านะครับ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะครับ บอกว่าเขาลดอารมณ์คืออารมณ์ด้านลบของเขาเนี่ยลดลงอย่างน้อยๆเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ นี่เป็น feedback ของคนที่เข้าไปร่วมนะครับกิจกรรมที่ชื่อว่า Stoic Week นะครับ ซึ่งอ๋อจริงๆไม่ไม่ได้เข้าร่วมนะแต่จะเป็นเป็นเป็นงานออนไลน์นะเป็นงานออนไลน์นะ แล้วก็เขาทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับนะ ปีนี้ก็ หกสิบห้า ใช่ไหมก็ สิบ ปีแล้วครับนะ มีคนเข้าร่วมออนไลน์ถึง สี่หมื่น คนครับ แล้วก็ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดครับ เก้าสิบสี่ เลยครับ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดเนี่ยบอกว่าลดอารมณ์ด้านลบได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีครับ มีชีวิตที่ดีขึ้นครับนะฮะ มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นนะครับนะฮะ ทุกคนเนี่ยเขาบอกว่านะ โดยเฉลี่ยผู้เข้าร่วมบอกตรงกันว่าอารมณ์ด้านลบลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน อารมณ์ด้านลบที่ว่าคืออะไรครับ ความกลัว ความโกรธ และความวิตกกังวลครับนะฮะ ลดความกลัว ลดความโกรธ ลดความวิตกกังวลได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนะฮะ โดยทั่วไปแล้วจะมีความรู้สึกพึงพอใจในชีวิตมากขึ้นด้วยซ้ำไปนะฮะ นะฮะ คือลดอารมณ์ด้านลบลงด้วยแล้วก็พอใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นด้วยครับ แค่นี้ก็ดีนะครับ แค่นี้ก็ดีมากนะฮะ มีมีคอมเมนต์หลายคนบอกว่ามันทำให้ฉันใจเย็นขึ้น ยอมรับเรื่องไม่ชอบมาพากลด้วยจิตใจที่ดี ไม่ hurt ง่ายๆครับ ไม่ hurt ง่ายครับ เนี่ย นี่เป็น feedback หลังจากที่เขาเอาแนวทางสโตอิกไปฝึกเป็นเวลา เจ็ด วันครับ ได้ผลเลยครับนะฮะ ได้ผลเลยครับเนี่ย อีกคนบอกว่าการได้รู้สโตอิกเนี่ยมันทำให้ฉันคิดตั้งคำถามและถกเถียง จนถึงตอนนี้มันก็ทำให้สลายไอ้พวกอารมณ์เชิงลบลงไปได้เยอะเลยครับอย่างไว้คืออย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ คือแค่คือสโตอิกเนี่ยเขาจะสอนให้เรา ไม่ตกเป็น ทาสหรือว่าไม่อยู่ในการควบคุมของความคิดครับ ไม่อยู่ในการควบคุมของอารมณ์ครับ นะสำคัญเลยครับคือถ้าเราเข้าใจที่มาของอารมณ์นะแล้วก็สามารถที่จะ ปล่อยวางมันได้หรือ ไม่ให้มันมามีอิทธิพลเหนือเราได้นะผมว่า โอ้ คุณจะมีอารมณ์เชิงบวกที่ดีขึ้นแน่นอนครับนะฮะ อารมณ์ด้านลบเนี่ย จะ ถูกสลายออกไปแน่นอนครับ เพราะว่าสโตอิกนี่จริงจังมากเรื่องนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแชร์ให้ท่านฟังต่อไปรับรองว่า ดีแน่นอนครับชีวิตท่านดีแน่นอนฮะ อีกคนบอกว่าคำแนะนำของสโตอิกเนี่ยทำให้ฉันมีความสุขครับนี่ฮะนี่ครับ นี่เป็นสิ่งที่ด็อกเตอร์เซล่านะครับคนที่จัดงานก็เป็นคนที่เป็นโต้โผนะชื่อว่า ด็อกเตอร์จอห์นเซล่าจาก Department of Politics International Relations and Philosophy and at Royal Holloway ครับนะฮะที่ Royal Holloway นะเขาได้จัดงานออนไลน์ขึ้นมา สิบ ปีแล้วครับมีผู้เข้าร่วมเกือบ สี่หมื่น คนหมายความว่า ปีหนึ่งเนี่ย ก็เข้าร่วมประมาณ สามพัน คนครับโดยที่ เก้าสิบสี่ ของทั้งหมดเนี่ยบอกว่า รู้จักสโตอิกแล้วเนี่ย ช่วยลดอารมณ์ด้านลบได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ดอกเตอร์เซล่าเองเขาหน้าตาอย่างนี้นะครับผมก็ search ออนไลน์มานะเขาก็หน้าตาเงี้ย เนี่ย เขาก็เออเขาก็มีการบรรยายเกี่ยวกับสโตอิกมากมายครับนะฮะแล้วก็ เขียนหนังสือ Lesson in Stoicism นะเดี๋ยวผมจะ หาทาง อ่านแล้วก็สรุปให้ท่านฟังละกันนะครับรับรองว่า งานนี้ยาวครับงานนี้ยาวผมผมจะจริงจังเลยเพราะว่าการทำเรื่องราวสโตอิกนี่มันเป็นการฮีลใจตัวเองนะ <laughs> บอกตรงนะฮีลใจตัวเอง คือสโตอิกนี่มันมันไม่ใช่อะไรที่มันมันต้อง ต้องมีอ่าต้องมีรูปบูชาไม่ต้องอะไรนะไม่ต้องเข้าร่วมอะไรมากมายนะไม่ไม่ใช่ลัทธิครับมันเป็นเพียงแค่แนวคิดนะแนวคิดที่ อ่าเอาประโยคคำคมคำพูดของ อ่าไอดอลคนต้นแบบในอดีตมาแล้วก็มาตีความทำให้เราเข้าใจแล้วก็พอเราเข้าใจว่าเนี่ยเราเราจะ เกิดการ เกิดการเปลี่ยนครับเปลี่ยนมุมมองนะ มุมมองและความคิดแล้วก็ทัศนคติเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆนานาปัจจัยภายนอกแล้วเนี่ยแล้วก็ปัจจัยภายในเราให้ให้มัน ที่มันทำให้เราลดอารมณ์ด้านลบได้ครับเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่ผมว่าผมชอบมากนะฮะ บ้านเราเนี่ยถ้าคุณสนใจเนี่ยนะคือเนี่ยมันจะมีหนังสือที่ หนังสือสองเล่มอันเนี้ย พิมพ์พิมพ์สองครั้งนะ ชื่อเหมือนกันครับ The Obstacle is the Way นะ พิมพ์ครั้งแรกเขาชื่อว่าขยับแค่หนึ่งองศาปัญหาไปครึ่งหนึ่งผมซื้อเล่มนี้มาอ่านนะครับแล้วก็เป็นเล่มที่มัน ทำให้ผมรู้จักสโตอิกเป็นครั้งแรก จริงๆผมไม่รู้จักแล้วว่าเป็นสโตอิกนะ แต่ว่าผมเออ ผมผมชอบไอเดียนี้ว่ะ ไอเดียที่ผู้เขียนเขาเขียนคือคุณไรอันฮอลิเดย์นะ ผมชอบไอเดียมากเลย เออเขาพูดถึงอุปสรรค เขาพูดถึงอำนาจในการควบคุมนะนะมันมันผมผมผมซื้อไอเดียเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าเป็นสโตอิกนะ จนกระทั่งผมได้อ่านเล่มเนี้ย แล้วก็ไป ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็ search เจอที่ไหนไม่แน่ใจนะ แต่คงเป็นประมาณนี้ครับ เล่มเนี้ย เล่มนี้เพิ่งอ่านมาเมื่อเมื่อประมาณสักต้นปีเนี่ยฮะ ต้นปี The Little Book of Stoicism ครับ ชื่อไทยชื่อว่า Stoic ปรัชญาเสริมแกร่งเพื่อชีวิตไม่สั่นคลอนนี่ก็โอ้โหอินกัน get กันครับ ใช่เลยนี่แหละ นี่แหละมันฮิวใจเรามัน มันเคลียร์ใจแล้วมันช่วยเนี่ยจริงฮะ ลดอารมณ์ด้านลบได้จริงฮะ โดยเฉพาะเสียงในหัวเนี่ยของผมผมจะมีปัญหาเรื่องเสียงในหัวเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าจริตตัวเองหรืออะไรก็ตามการเลี้ยงดูในอดีตที่ทำให้ผมกลายเป็นคนอย่างนี้นะ ผมก็ต้องพยายามเคลียร์มันเคลียร์มันเคลียร์มันฮะซึ่ง การได้อ่านสโตอิกเนี่ยนะแล้วก็การได้ศึกษางานของ ท่านโอโชงานของท่านสัตสัทสัตสัทครุนะฮะ แล้วก็ ท่านกฤษณมูรติเนี่ยเออมันทำให้ มันคล้ายกันนะคล้ายมันทำให้ฮีลใจตัวเองแล้วหนังสือเล่มนึงคือ The Power of Now นะครับเออมันทำให้ เนี่ย ทำให้จิตใจสงบลงแล้วก็ มีความสุขภายในมากขึ้นครับ เดี๋ยววันนี้ก็คิดว่างั้นถ้าท่านสนใจนะสองเล่มเนี่ยควรอ่านนะถ้าถ้าท่านอยากเข้าใจเรื่องสโตอิกให้มากขึ้นกว่าเดิมนะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องเข้าร่วมเลยนะครับอ่านแล้วก็ละเลียดเอาครับนะเอาไว้ว่างๆอ่านละเลียดผมว่า แค่คุณอ่านนะครับถ้าคุณ get นะ ปิ๊งแวบทันทีเลยครับนะปิ๊งแวบทันทีเลย แล้วคุณจะได้ไอเดียเอาไปประยุกต์ใช้ทันทีเลยครับนะฮะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ เรื่องสโตอิกเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่เป็นแนวคิดนะฮะเป็นแนวคิด เป็นเป็นปรัชญานะครับเป็นเหมือนกับ mindset นะครับนะเราสามารถอ่านแล้วก็ไปประยุกต์ใช้เลยแค่เราทำความเข้าใจถ้าคุณปิ๊งปั๊บเนี่ย เอาไป work ได้ทันทีเลยนะครับตอนนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ